สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่ฮอน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ขอเคลียร์นิดนึง
ค่ะ
ทำไมไม่นัดที่บ้านคะ
วันนี้เราออกมานอกสถานที่นิดนึงเพราะว่าของที่บ้านพี่ฮอนออนขโมยหมดเกลี้ยงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาลงทุนซื้อของใหม่กันก็เลยพาพี่ฮอนมาช้อปปิ้งด้วยตัวเองเลย
น้องออนจะลงทุนซื้อของเอง
ใช่ค่ะก็เก็บเงินที่พี่ฮอนวางไว้ตรงโต๊ะเก้าอี้เวลาแวะไปบ้านทีก็หยิบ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 ใส่กระปุกวันนี้ก็ทุบกระปุกเลยค่ะเอาเงินทั้งหมดมาซื้อของกันเลย
โห เดี๋ยว ก็เงินพี่ ก็เงินพี่อยู่ดี ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม นี่แหละคือน้องออนเลย ไหนๆวันนี้ก็ได้จังหวะได้จังหวะ
ใช่จะได้พาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งด้วยกันเลยไปค่ะเอาเงินพี่ฮอนไปซื้อของกันเลยดีกว่า
<laughs> ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยพี่ต้น
โอ้โ
เอา
กูรูเรื่องสีถามได้ตอบได้ยืมเงินตอบไม่ให้
ห <laughs> อย่าดิเดี๋ยวรอบหน้ามาพี่ต้นบอกสองคนนี้มาพี่ไม่เอาไม่ให้เข้าร้านแล้ว
ไม่ให้เข้าร้านติดป้ายไว้แต่หน้าร้านเลย
เอาไงดีนะของออนเป็นอิฐมวลเบาใช่ไหม
อิฐมวลเบาค่ะพี่ต้นวันนี้จะไปทาอิฐปลูกต้นไม้
อะคริลิกครับ
ใช่ค่ะมีประเภทไหนแนะนำบ้างคะวันนี้
ใช่สีอะคริลิก
เอาเป็นยังไงราคาหรือว่าคุณภาพครับ
อย่างนั้นเอาสีอะคริลิกประเภทที่เป็นมิตรภาพพี่
ครับซากุระแล้วกันครับ
ราคา
ครับ
ต้น
มิตรภาพสุด
ครับ
พานำไปซื้อเลยค่ะ
ครับ
มิตรภาพเราอยู่ฝั่งไหน
นี่ครับยี่ห้อนี้ก็ได้ครับ
ไหนอ่ะอ๋อนี่เอง้
ฝั่งนี
สีแบบนี้
โอ้ยสีเยอะมากเลยค่ะเฉดสีเยอะมากเลย
อย่างนี้เนื้อสีมันอยู่ที่เนื้อสีด้วยใช่ไหมคะ
ดูที่ สีด้วยครับ
แต่ก็คือใช้ได้ใช้
อ๋อ
ใช้ได้
งานได้ปกติซึ่งยี่ห้อนี้แหละที่เราใช้กันบ่อยเนาะ
อืม
แต่วันนี้ออนมีเงินหนักมากค่ะพี่ต้นมาจากเงินพี่ฮอนล้วนๆขอของแพงสุดในร้านเลยค่ะ
นี่
ได้ครับ
สีอะคริลิกที่แพงที่สุดในร้าน
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ
พี่ต้นไม่ล้างรออะไรเลยเหรอคะ
เมื่อกี้ไม่น่าเดินไปเลยซื้อนี้ก็ดีซื้อของแพงด้วยเพราะไม่ใช่เงินเรา ไหนคะไหนคะ
ก็มีอันนี้เป็น
อ๋อ
คุณภาพดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
โอ้
โอ้เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือคุณภาพสีคือ
ย
กลางๆครับ
เนื้อ มันก็จะดีขึ้น
ดีขึ้น
มีแพงกว่านี้ไหมคะ
ก็มี
ขอหนักๆขอกระเป๋าเบากลับบ้าน
ลิควิเทคเนี่ยครับ
โอ
โอ้
้
ย
ยน้องออนคะ
อันนี้เป็นเกรด artist เลยครับ
เกตอาร์ติสพี่ฮอนคะหนูเป็นศิลปิน
น้องคะ ค่าตัวพี่เลยนะคะเนี่ย
วันนี้ไม่เป็นไรค่ะพี่ฮอนค่าตัวพี่ฮอนก็โอเคค่ะไม่ใช่ค่าตัวออนเนาะ
แต่ว่าสีถ้าเราเลือกคุณภาพดีๆเนื้อสีดีๆมันก็งานอยู่ได้น
อยู่ได้นาน
อยู่ได้นานติดทน
าน
ไม่ซีด
นาน
ไม่ซีดอะไรอย่างนี้
ตอนใช้งานต้องผสมน้ำอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ต้น
ผสมน้ำนิดนึงครับมันจะได้ลื่นใช่ครับ
นิดนึงเนาะ
หนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณภาพเนื้อสีดีๆเนี่ยเราแต้มนิดเดียวหรืออะไรนิดเดียวมันก็อยู่มันก็ติดแล้วถ้าเกิดว่า
ก็อยู่ แล้วสีตอนที่แห้งกับยังไม่แห้งมันจะเหมือนกันครับ
อ๋อ
เพราะว่าบางคนเนี่ยทาตอนสีเปียกสีเข้มพอสีแห้ง
ใช่
ใช่ใช่
สีจาง
สีจางหรือแบบอ้าวทำไมมันดูไม่ติดอะไรอย่างนี้อ๋อนี่แหละค่ะมันเลยเกี่ยวกับตัวคุณภาพของเนื้อสี
ใช่ คุณภาพของเนื้อสี งั้นพี่ต้นคะเหมาหมดตรงนั้นเลยค่ะมีกี่หลอดหยิบมาให้หมดเลยค่ะ
น้องออน โอ้โห
ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าค่ะ
แล้วก็เอาเป็นแม่สีหรืออะไรอย่างนี้ก็พอมั่งน้อง
บางทีแม่สีก็อาจจะคิดถึงลูกสี อิ่มจังตังอยู่ครบ อาหารก็เงินพี่ฮอนสีอะคริลิกก็เงินพี่ฮอนค่ะสบายใจอุ่นใจเหมือนมีตู้
ตลอด ค่ะ
ATM อยู่ข้างไหนกดรหัสสิ
โอ๊ย
ขอตัง
นี่มันกดพุงเขา
เอา
เดี๋ยวก่อนเขารู้ว่าตังเขาแล้วไอ้นี่มายังไง น้องอยากจะทำอะไรวันนี้
ค่ะ
เยอะขนาดเนี้ยน้องจะปลูกป่าเหรอคะ
รักโลกค่ะพี่ฮอน
โอเค
วันนี้ออนจะทำกระถางรักโลก
งั้นเรามาช่วยกัน อ่าน่ารักมากอ่ะน้องออนน่ารักอ่ะ
โอเคปะ พี่ฮอนมาเขินนะ สวยรู้ตัวแต่ไม่ต้องชมแบบนี้ก็ได้
พี่หมายถึงกระถาง
บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year ช็อปของแต่งบ้านสุด hip กว่า 1,400 บูธ เพิ่ม hall ใหม่ที่คนรักสวนห้ามพลาด 27-31 กรกฎาคมนี้ไบเทคบางนา
กระถางรักโลกของออนค่ะพี่ฮอนจะช่วยให้บ้านของออนเนี่ยสวยสวยแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่มีกระถางไง
อ่า
ที่ไปเสียตังค์มามันยังไม่โดนกระถาง
อ่าแล้วยังไงต่ออ่ะ
นี่เลยค่ะ
คุ้นคุ้น
อิฐบล็อกที่บ้านพี่ฮอน
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนี่คือทิ้งไว้อยู่ข้างบ้าน
ก็ของข้างบ้านพี่ฮอนนะคะพี่ฮอ้นคะคอนเซปต์วันนี้คือเราจะไม่ให้เสียตังค์สักบาทจากกระเป๋าออน
โอ ย อ่ะมาทำไงบอกมาสิ
นี่เลยค่ะอิฐ
ค่ะ
อย่าไปขโมยข้างบ้านนะคะได้แค่บ้านพี่ฮอนหลังเดียวหลังอื่นเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่อง
<laughs> ได้เลย
แล้วก็เอาอิฐค่ะเสร็จแล้วก็มากั้นเทปกั้นเนาะเทปกั้นลายก็เลือกเอาว่าอยากได้เทปแบบไหน
อ๋ออยากได้
อยากได้ชิคชิคคุกคุกก็เฉียงไปเอียงไปเสร็จแล้วก็เสียคลิกทาสีได้เลยแล้วแต่ชอบ
ลวดลายยังไง ขอคิดก่อน อ่ะงั้นตัวเองคิดก่อน
ได้ค่ะ อ่ะกั้นลายเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการทาสี
ค่ะ
แต่ว่า
พี่ฮอนเตรียมช็อปอยากได้สีนี้
ห้ามใช้สีนี้ค่ะพี่ฮอน
เพราะ
แพง
โอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกอิฐพวกปูนพวกนี้มันจะดูดสีดูดความชื้นดูดน้ำดูดอะไรก็ไม่รู้ดูดเงินเรา
อ๋อ คือจริงๆอ่ะมันทาได้น้องออนแต่ว่ามันจะต้องใช้สีเยอะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสีมันจะแบบมันจะโดนดูดมันจะโดนตัวเนี้ยแบบดูดซับเข้าไป
มันทาได้ ใช่ค่ะ ใช่แล้วบางทีสีที่เราได้อาจจะไม่ใช่สีที่ตรงกับหลอด
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราควรลงสีรองพื้น
ค่ะ
เหมือนที่เวลาทำบ้านเขาต้องทาสีรองพื้นปูนเก่ารองพื้นปูนใหม่แต่ถ้าเราไม่มีเราก็หยิบอะไรที่ใกล้มือที่ในบ้านพี่ฮอนมี
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> สีอะคริลิกทาบ้านค่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
สีขาว
สีขาว
ลงไปรองพื้นไปก่อน
อืม
สีที่ได้ก็จะได้ตรงกับสีของหลอดสีที่เราเห็นแบบนี้ไม่เพี้ยน
อืม ใช้แล้วก็ไม่เปลืองด้วย
ถูกค่ะ
ค่ะ อ่ะจัดไปค่ะน้อง
เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่สีขาวแห้งสนิทกิ้งกุ้งเขาบอกมาไม่รู้เหมือนกันว่ากิ้งกุ้งกับกุ้งกิ้งมันเป็นยังไง
สีแห้งกิ้งกุ้งเป็นไงน้อง
ไม่แน่ใจค่ะแต่ตอนนี้มันแห้งมากบอกแล้วว่าพวก
ฮะ อ๋อสีมันดูด
อิฐมันดูด
ใช่นี่
อิฐมันดูดดีจริงๆต่อไปถึงขั้นตอนการลงสีสันต่อแล้ว
อ๋อที่ของพี่ฮอนแห้งแล้ว
ปัดฝุ่นเสร็จเหมือนกัน
นี่
นี่ค่ะ
งามแงะ
งามงด พี่ฮอนงามแงะเหรอคะ
งามแงะค่ะงามแงะ
อันนี้งามงดค่ะเดี๋ยวเรามาแกะ
แล้วยังไงต่อปลูกต้นไม้
เทปก่อน
อ่ะได้
แกะเทปก่อน เทคนิคการแกะเทปอย่าลืม
เหมือนเดิมค่ะ
ดึงเฉียง 45 องศาให้เส้นคมกริบ นี่ค่ะ
นี
และเดี๋ยว่เราจะ
ทำอะไรต่อ
ต้องมี component หนึ่งค่ะพี่ฮอนเดี๋ยวเราเรียงก่อนว่าเราจะเอากระถางไปเรียงลักษณะไหนแล้วเราจะได้ปลูกต้นไม้ให้เข้า pattern
ได้เลย น่ารักมากอ่ะน้องออนน่ารักอ่ะ
โอเคปะ พี่ฮอนมาเขินอ่ะ สวยรู้ตัวแต่ไม่ต้องชมแบบนี้ก็ได้
พี่หมายถึงกระถาง ไม่ได้หมายถึงน้อง
ไปค่ะ กระถางก็สวยค่ะพี่ฮอนสวยมากด้วย
น่ารักสวยอ่ะ
ดีงามสิคะน้องทำไม่ขายไม่มีจำหน่ายแล้วก็ไม่ให้ค่ะทั้งหมดนี้จะต้องไปอยู่ที่บ้านออนค่ะพี่ฮอนแต่ถ้าพี่ฮอนอยากได้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอิฐพวกนี้อยู่ข้างบ้านพี่ฮอนต้นไม้มีเหลือสีเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ไม่เอาไปแต่ว่ากระถางพวกนี้น้องคิดแล้ว
ซื้อต่อ อืม โอ้มัน อยากได้ อ่ะ
concept โยกย้ายขนถ่ายสะดวกมันจะไปอยู่ที่บ้านน้อง
แต่พี่ก็ทำแล้วนี่
พี่ฮอนคะ ต้องฝึกฝน
ปลูกแบบนี้เริ่มต้นเราควรจะใส่ไอ้พวกแบบ พรวนดินหรือใส่พวกไอ้อะไรในนั้นนะ
เอาส้มกวนหน่อยไหมแล้วก็กะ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 
อ่ะนิดนึงนิดนึง
ใช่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 เติมผงเติมปุ๋ยอะไรให้มันนิดนึงตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เท้า
อ๋อรู้ค่ะรู้ไหมพี่ฮอนไม่ต้องบอกออรู้ของบ้านพี่ฮอนอยู่ตรงไหนออรู้หมด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นู่นเลยบอก
ใช่ไปเตรียมมาเลยไปเตรียมมาเลย
เดี๋ยวนะ เอ้ยพี่ฮอนมันสูงอะเดี๋ยว เอ้ยพี่ฮอนจะขนยังไงอะ
เอาแน่
หรือว่า กระถางรักโลกค่ะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ออนดอนรักขโมยพี่ฮอ
น
ขอบคุณพี่ฮอนและน้องออนด้วยนะครับผมโอ้เอาเรื่องดีๆมาฝากพวกเราเสมอเลย
ค่ะ เราก็ไปทำตามได้ด้วยนะ
เออใช่
พี่ลิงรู้สึกไหมคะว่าวันนี้เนี่ยการที่เรามาเยี่ยมบ้านพี่จูเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
คือนอกจากจะได้ไอเดียในการแต่งบ้านแล้วเนี่ย
อืม
ยังได้ฟังเจ้าของบ้านเปิดใจด้วยนะ
หลายอย่างนะครับคุณผู้ชมเราไปเจอเรื่องของเจ้าของบ้านแต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ ถูก
บางบ้านมีความสุข happy ending ดีงามมาก
ใช่ค่ะ
บางบ้านมีแต่ความผิดหวังอย่างบ้านพี่จุเนี่ยเกิดความผิดหวังแล้วเอาความผิดหวังความผิดพลาดเนี้ย
ค่ะ อืม
เราลองเอามาเป็นประสบการณ์ของเราสอนเราแล้วเราจะได้ไม่เจออย่างพี่จุวันนี้ก็เอามาเล่ากัน
ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าจริงๆการสร้างบ้านเป็นงานศิลปะนะคะหลังจากเสียเงินเสียเวลาเสียใจไปแล้วเนี่ยที่ที่ดีที่สุดของคุณก็คือบ้านเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำเนาะ
ครับ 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 ครับผม
ค่ะแหมวันนี้พี่ลิงดูหล่อเป็นพิเศษเลยนะคะขอบคุณชุดพี่ลิงด้วยนะคะจากแก๊ปค่ะแล้วหวานล่ะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ ดูสวยงามน่ารักมากสมวัย
จาก M&S นะคะ
ครับผม
<laughs> แล้วกลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้าในรายการ My Home นะคะรับรองเลยว่าเรามีไอเดียดีๆรอคุณผู้ชมอยู่เพียบถ้าไม่เชื่อต้องเจอกับเราสัปดาห์หน้าเนาะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราสวยหล่อไปไหนกันต่อดีอะ
หาข้าวกินดีกว่าหิวมากเลยตอนนี้
ไป หิว
มาที่เดียวเที่ยว 2 งาน บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year อมรินทร์ Baby and Kids Fair 27-31 กรกฎาคมนี้ไบเทคบางนา
อมริ